ทิศทางอันนี้ผมขออนุญาตพูดในนามกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับ ว่าการทำงานเครือข่ายฟากฝั่งอันดามันหรือแม้แต่โครงการชามที่สมัยก่อนที่ทำเนี่ยมันเป็นทิศทางที่ ทำให้เกิดความร่วมมือกันจริงๆระหว่างส่วนราชการหรือแบบบูรณาการในการจัดการจริงๆกรมเองก็เลยมอบให้สำนักอนุรักษ์โดยศูนย์อนุรักษ์ของของ กรมเนี่ยมีทั้งหมดหกแห่ง นะฝั่งอันดามัน
ทีการพูดคุยก็ดี หรือว่าจากข้อสรุปหลายๆข้อสรุปก็ดีมันก็พบว่า วันนี้เนี่ยถ้ารัฐยังเป็นกลไกในการจัดการเดี่ยวในการจัดการหลักเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้นะครับ ซึ่งแนวคิดอย่างนี้เนี่ยตอนรัฐธรรมนูญตอนปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ เนี่ยมันก็เลยให้ใช้คำว่าเรื่องสิทธิชุมชนเนี่ยเข้ามานะครับ ที่จะพูดถึงเรื่องการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ มันหมายถึงว่ามันก็จะต้องมี หน้าที่สิทธิหรือว่าอำนาจเนี่ยร่วมกันที่จะช่วยกันบริหารจัดการให้ทรัพยากรมีความยั่งยืนเนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่สำคัญ ซึ่งผมคิดว่า
พรางพรายแสงดวงดาวน้อยสกาว ส่องฟ้าฟ้า เด่นพราวไกลแสนไกล ดัง โคมทอง ทองเรืองรุ่งในหาไทย เหมือนธงชัยส่องน้ำจากห่วงทุกคน พา
เพราะว่าถ้าเรามองเปรียบเทียบต่างประเทศไม่ว่าอินโดนีเซียมาเลเซีย วันละกู้อย่างน้อยต้องห้าเซน แต่ของประเทศไทยยังใช้สองเซนครึ่ง สองจุดห้า แล้ววิกฤตประมงไทยที่ไปพูดคุยกัน ถ้าประมงพาณิชย์วันละกู้ไม่ยอมแบบนี้ ผมคิดว่ามันกู้ยาก วันนั้นที่พูดกัน
เบื้องบน ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่ไม่ไหว ขอ ยอเย้ย ทุกจากฝากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทายแม้นคืนฟ้า มืดดับเดือนลับละลาย ดาวยังพราย
ที่ต้องการมาตรฐานนะครับถึงประเทศของเรานะครับ
ศรัท ธา เย
ในส่วนที่สองนะครับ เรื่องของสิทธิสิทธิชุมชนนะครับสิทธิชุมชนซึ่งที่ผ่านมาพวกเราอยู่ในชุมชนนะครับดูแลทรัพยากรดูแลการทำประมงดูแลเรื่องเครื่องมือนะครับผมว่าในพื้นที่หลายๆจังหวัดนะครับเข้มแข็งในเรื่องของการดูแลรักษาอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูนะครับ ถึงตรงนั้นเราพอเล่ในกฎหมายพรบฉบับใหม่นะครับซึ่งอยู่ในกฤษฎีกาตอนนี้นะถูกตัดไปหมด สิทธิในเรื่องของชุมชนในเรื่องของการทุ่งทรัพยากรนะครับ และก็อีกตัวนะครับในเรื่อง
ผมจะพูดเรื่องถึงเรื่องสิทธิชุมชนก่อนนะเรื่องสิทธิชุมชนเนี่ย ตามมาตรา หกสิบหก หกสิบเจ็ด ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะบัญญัติไว้ว่า สิทธิของชุมชนหรือสิทธิของบุคคลในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรเนี่ย มันมีตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วอันนี้ ผู้แทนนะผู้แทนกรมประมง น่าจะเป็นผอ.กองนิติกร ของกรมประมงเองนะ คืออย่างนี้เดี๋ยวย้อนไปนิดนึงว่าในในในการเรื่องตัดเรื่องสิทธิชุมชนเนี่ย ทราบว่านะคนที่ตัดหน่วยงานที่ตัดคือเป็นกรมประมงตัดนะ ไม่ใช่ คณะกรรมการกฤษฎีกานะกรมประมงตัดไปโดยคิดคิดเอาเองว่า มันมีอยู่ใน รัฐธรรมนูญแล้วไม่จำเป็นต้อง ไประบุในกฎหมายลูกนะนั่นนั่นนั่นเป็นเป็นแนวคิดของของกองนิติกรกรมประมงนะ ซึ่ง
คนของประชาชน คนของประชาชน คนของประชาชนอุทิศตนเพื่อมวลประชา เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนไม่เคยหวั่น สู้มันสู้กันยิบตา ประเทศชาติประชาชนเรียกหา ให้มาเคียงข้างมวลชน คนของประชาชน คนของประชาชน คนของประชาชนอุทิศตนเพื่อมวลประชา ชาติต้องการคนดี มาช่วยกันพัฒนา คนเก่งคนดีหลบหน้าชาวประชาจะไปพึ่งใคร รักชาติรักแผ่นดิน รักบ้านรักถิ่นฐานไทย มา สิเรามาร่วมใจ เป็นคนไทยคนของประชาชน คนของประชาชน คนของประชาชน คนของประชาชนอุทิศตนเพื่อมวลประชา